สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเครื่องสำรองไฟแบบ Line Interactive หรือว่าเป็น UPS รุ่นเล็กๆนะฮะที่เราใช้กัน รุ่น Line Interactive ตัวนี้ที่ผมนำมาเป็นรุ่นแชมป์มินิขนาด 900 VA 360 วัตต์นะครับ ด้านหลังเครื่องก็จะมีปลั๊กที่สำหรับสำรองไฟอยู่ 3 ปลั๊กก็คือปลั๊กสีดำนะครับ ส่วนปลั๊กสีขาวเป็นแบบ bypass มี Surge Protection ให้ แล้วก็มี Reset Fuse ให้ 1 อันนะครับ UPS รุ่นนี้จะเป็นแบบ Step Wave นะครับ ก็คือถ้าใช้scope วัดเนี่ยก็จะเห็นรูปคลื่นเป็นแบบเหลี่ยมๆ เป็นขั้นบันไดแบบนี้นะครับ Line Interactive เหมาะสำหรับคอมพิวเตอร์ทำงานทั่วไปทำงานเอกสาร All in One Switching กล้องวงจรปิด หรือว่าเครื่องปรินเตอร์ Inkjet เล็กๆนะครับ แล้วก็โมเด็มเราเตอร์ใช้ได้นะครับ รุ่น Line Interactive เราไม่แนะนำให้ใช้กับเครื่องปรินเตอร์เลเซอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์กราฟิก เครื่องคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ หรือเครื่องมือแพทย์ เพราะอุปกรณ์เหล่านี้ต้องการใช้ไฟที่เป็นรูปคลื่นแบบ Pure Sine Wave ในรุ่น Line Interactive นั้นมีระบบ Stabilizer หรือปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติให้ รองรับไฟตกจนถึง 160 โวลต์นะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นเครื่องจะตัดเข้าสู่โหมดสำรองไฟ ในโหมดปกตินั้น รูปคลื่นจะยังเป็นแบบ Pure Sine Wave เพราะยังใช้ไฟจากการไฟฟ้าอยู่ แต่เมื่อตัดเข้าสู่โหมดสำรองไฟแล้ว ไฟขาออกจะถูกจ่ายเป็นแบบรูปคลื่นแบบ Step Wave และรักษาแรงดันอยู่ที่ 220 โวลต์ สังเกตจากมิเตอร์ขวามือจะเห็นว่าไฟขาออกก็ยังอยู่ที่ 220 บวกลบ 10%ในสเปคของ UPS Line Interactive นะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อหรือเลือกใช้ UPS หรือเครื่องสำรองไฟ ดูว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราใช้หรือคอมพิวเตอร์ที่เราใช้นั้น กินไฟแบบใดหรือหากไม่ทราบ สามารถ inbox เข้ามาหรือโทรมาสอบถามได้กับ call center หรือแอดมินเพจต่างๆ ตามนี้เลยครับ ขอบคุณครับ